สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
ค่ะ คืนนี้ก็พบกับดิฉันนะคะ ปกติต้องพบกันทุกคืนวันศุกร์นะคะ แต่วันนี้มาแทนคุณเสด็จ
แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมานี่แหละนะคะในบรรดาทีมนักข่าวสาวเนชั่นระวังภัยหรือว่าผู้ประกาศข่าวก็จะเวียนกันมาเพื่อที่จะนำเสนอภัยให้กับคุณผู้ชมค่ะค่ำคืนนี้เรายังอยู่ด้วยกันนะคะเชื่อว่าหลายคนคืนนี้อาจจะนอนอย่างมีความสุข
ใช่ค่ะ
เงินเดือนออกแล้ว
โอ้โฮสบายกระเป๋าด้วย
มีความสุขกันไปนะคะแต่ว่าเรื่องของภัยยังคงต้องเตือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวนะคะก็อยากจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ทราบเดี๋ยวเราพาไปเริ่มต้นกันที่ภาพนี้กันก่อนเลยเป็นเรื่องที่กำลังถูกแชร์กันในสังคมออนไลน์ตอนนี้ถึงความ Amazing ที่เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ Amazing ไหมคะภาพนี้
โอ้โฮ ไม่เคยเห็นแบบนี้มันพะรุงพะรังไปหมด นี่มันคืออะไรคะ
อันนี้มันคือสายที่พาดอยู่บนเสาไฟอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งถ้าเป็นคนไทยเห็นเนี่ยเราก็จะชิน
อือฮึ ค่ะ
เราเห็นกันจนชินตากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางประเทศที่พัฒนาเรื่องของระบบ
ค่ะ
ไฟฟ้าก็ดีหรือว่าเรื่องของโทรคมนาคมก็ดีเนี่ยเขาจะไม่มีเสาไฟฟ้าแล้ว
อือฮึค่ะ
เขาจะลงใต้ดินกันหมดนะคะภาพนี้ก็เลยกลายเป็นที่แปลกประหลาดแล้วก็เป็นที่ให้ความสนใจของนักท่องเที่ยวค่ะโดยมีผู้ใช้ Twitter นะคะชื่อว่า จักกิจหรือเปล่านะคะได้โพสต์ภาพนักท่องเที่ยวถ่ายรูปคู่กันกับสายโทรศัพท์สายไฟที่พันกันพรุงพรังด้วยหน้าตาที่ตื่นเต้นค่ะดูตื่นตาตื่นใจเหมือนเป็นของ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
เหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะซึ่งเจ้าเสาไฟกับสายที่มัดกันมั่วตัวไปหมดตรงนี้อยู่ที่หาดกะตะหาดกะรนจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งภาพนี้พอถูกโพสต์ขึ้นนะคะก็โอ้โหแชร์กันไปทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษค่ะโดยการที่ Twitter ในครั้งนี้เขาโค้ดคำพูดบอกว่านักท่องเที่ยวตื่นเต้นมากเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไปมาหลายประเทศแล้วแล้วก็ติดแฮชแท็กผมนี่อึ้งเลยครับ
อื้อฮือ ค่ะ
ไปมาหลายประเทศ
ค่ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยเจอ ค่ะ นี่เป็นประเทศแรก แต่ก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราเคยเล่นไปเหมือนกันนะคะ ในลักษณะเป็นสายไฟระยงระยาแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนอะ ต้องประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยค่ะ เข้ามาดูหน่อย
ในเสาที่ว่านี้นะคะ
เพื่อจะได้
สายบางทีถ้าเป็นเราคนไทยอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้นะ เพราะว่ากลัวจะมีพูดถึงสายไฟก็กลัวไฟดูดไง
ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะว่าในเสาไฟหนึ่งต้น
ใช่
มีสายอะไรไปพาดอยู่บนนั้นกันบ้างนะคะ ถ้านับจากความสูงระหว่างต้นเสาไปจนถึงปลายยอดสูงสุดเลย ด้านบนสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงค่ะ ขนาด 12,000 โวลต์หรือว่า 24,000 โวลต์นะคะ ค่อนข้างจะแรงสูงสมชื่อเลย พอขยับมาตรงกลางหน่อยนะคะ แต่ก็ยังค่อนสูงอยู่นะ จะเป็นสายไฟฟ้าแรงต่ำค่ะ อยู่ที่ 230 ถึง 400 โวลต์นะคะ แล้วก็ที่เรามักจะเห็นว่ากองกันห้อยกันอยู่ตรงชั้นล่างๆ แทบจะลากดินเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มักจะเป็นสายการสื่อสารค่ะ
สื่อสาร
ไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์เอ่ย สายอินเทอร์เน็ตเอ่ย ก็จะอยู่ด้านล่างหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเข้าไปใกล้ได้
มี แบ่งเรียงระดับนะคะแรงสูงอยู่อันบนสุด ก็แบ่งขนาดกันมาแต่รู้สึกอันล่างนี่สายการสื่อสารจะค่อนข้างที่จะเยอะแต่ภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่เป็นฝรั่งถ่ายนี่สงสัย3สายนี่มารวมกันหมดเลยแล้วก็พันกันมั่วไปหมด อันนี้เป็นของการไฟฟ้านครหลวงนะคะที่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วย
ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมพบว่ามีสายไฟฟ้าชำรุดหรือว่าผิดปกตินะคะ หมายเลข 4 ตัวที่จะโทรไปแจ้งได้ค่ะ 1130 นะคะลองจดไว้ เดี๋ยวให้ที่ภูเก็ตโทรไปแจ้งหน่อย 1130 นะคะ กับสายที่ระยงระยางมัดกันไม่เป็นระเบียบ เพราะว่าบางทีอาจจะรวมๆกันอยู่ไม่รู้สายอะไรเป็นสายอะไร แจ้งไปก่อนค่ะ ให้เข้ามาช่วยแก้ไขเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเรื่องร้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีผู้โดยสารขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็เหมือนว่าถูกเรียกเก็บในราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะว่าแท็กซี่คันนี้ซึ่งเป็นแท็กซี่ทะเบียนททหารวแหวน2718
ค่ะ
กทมนะคะสีขาวชมพูคันนี้ตามที่เห็นในภาพนี้นะคะ ผู้โดยสารเรียกจากปากซอยเพชรบุรี 19 ไปที่สุขุมวิท ที่71 นะคะซอยปรีดี 26 แท็กซี่คันนี้นะคะเรียกโดยสารเรียกกับผู้โดยสารทั้งหมด300 บาทนะคะโดยบอกว่ารถติดอีกคนนึงนะคะก็เรียกไปที่รัชดาซึ่งคิดราคา250 บาทซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเปรียบประชาชนมากจากเพชรบุรีมาที่ปรีดีเนี่ยค่าโดยสารจริงๆเนี่ยมันแค่90 บาทแต่เขาเรียกถึง300
ค่ะ
บาท แล้วก็มาอ้างว่ารถติด ค่ะ อย่างนี้นี่ควรจะร้องเรียนไปที่ ทางต้นสังกัด
ขนส่งทางบกค่ะ
อ่าฮะ
แจ้งไปได้เลยนะคะหลักฐานชัดขนาดนี้เราเคยเอาแอปพลิเคชันมาขึ้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วนะคะว่าถ้าจะเจอเรื่องราวการเอาเปรียบผู้โดยสารหรือว่าการขับรถแท็กซี่รถตู้รถเมล์ไม่ปลอดภัยก็สามารถแจ้งไปได้นะคะเหตุการณ์แบบนี้น่าจะช่วยๆกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่าต้นเดือนหน้าธันวาคมนี้พี่ๆแท็กซี่ก็จะมีการปรับราคากันขึ้นแล้วการช่วยกันตรวจตราเรื่องของบริการแล้วก็ร้องเรียนเข้าไปอาจจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปเป็นความคิดเห็นกับการพิจารณาได้นะคะนี่1584ค่ะกรมการขนส่งทางบกนะคะถ้าคุณผู้ชมจะแอดไลน์นะคะ1584 DLT ค่ะต้องมีตัวอักษร DLT ด้วยนะคะก็แอดปุ๊บส่งภาพไปปั๊บส่งเรื่องไปด้วยแล้วก็รอการติดต่อกลับนะคะจะได้มีการช่วยเหลือแก้ไขแล้วก็สอดส่องดูแลเพื่อให้แท็กซี่ที่เอาเปรียบผู้โดยสารแบบนี้หมดไปจากท้องถนนค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเติมข้อมูลเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์นิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกไปเรื่องของสายไฟระยงระยางหรือว่าสายการสื่อสารต่างๆที่อาจจะดูไม่สวยงามนะคะ1130อันนี้เป็นของการไฟฟ้านครหลวงค่ะแต่ถ้าเป็นในต่างจังหวัดนะคะในพื้นที่อย่างภูเก็ตเมื่อสักครู่นี้ใช้หมายเลข1129นะคะก็สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งได้แต่ไม่แน่ใจว่า24ชั่วโมงหรือเปล่าเป็นเวลาราชการก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องร้องเรียนอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเท้าหรือว่าฟุตบาทที่เรารู้จักกันนะคะคือมีผู้ร้องเรียนมานะคะว่าทางเท้าตั้งแต่บริเวณปากซอยแบริ่งนะคะจนถึงสำโรงคือค่อนข้างที่จะชำรุดเป็นวงกว้างนะคะอย่าตามภาพที่เห็นนี้นะคะก็คือมีคนร้องเรียนมานะคะให้ช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยนะคะในการติดต่อสื่อสารกับเทศบาลตำบลสำโรงเหนือนะคะว่าทางเท้าตั้งแต่บริเวณสำโรงจนถึงปากซอยแบริ่งมีสภาพชำรุดมานานแล้วแต่ไม่มีคนนะคะมาดูแลหรือว่ามารับผิดชอบดูแลเอาใจใส่ ก็คือกลัวว่าเด็กเนี่ยหรือว่าคนตาบอดจะเดินตกลงไปแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้แล้วก็ทางเท้าตลอดแนวเนี่ยทำไมถึงให้รถยนต์ขึ้นไปจอดได้นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยคนเนี่ยก็ต้องลงมาเดินริมถนนโดยเฉพาะพวกร้านขายเฟอร์นิเจอร์อันนี้เขาก็ร้องเรียนมานะคะว่ามีสิทธิ์อะไรถึงได้เอารถมาจอดบนฟุตบาท
ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะคะว่ารถที่ขึ้นไปจอดเนี่ยมันจะทำให้เกิดสภาพที่เห็น ชำรุดอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นจากรถจอดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สิ่งที่ไม่สมควรคือเอารถขึ้นไปจอดบนฟุตบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทางเท้าก็คือเส้นทางที่ผู้คนเอาไว้เดินสัญจรนะคะไม่อย่างนั้นจะมีการจัดระเบียบทางเท้าคืนผิวการจราจรกันทำไมนะร้องเรียนกันมาแบบนี้ก็ฝากติดตามแล้วก็จัดการกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เช่นเคยนะคะหมายเลขโทรศัพท์เรายังคงเปิดรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะถ้ามีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนนะคะมีภัยอยากจะเตือนมีเรื่องอยากจะแชร์ก็หมายเลขขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้ 023383834 ถึง 6 นะคะโทรกันเข้ามาได้เลยตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงเวลา 02:00 นค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ร้องเรียนกันเข้ามาผ่านทาง Facebook
ค่ะ
เครือข่ายระวังภัยนี่แหละนะคะถึงสภาพของท้องถนนค่ะบนถนนศูนย์ราชการเส้นที่จะทะลุไปถนนมิตรภาพหน้าตชด.ขอนแก่นเส้นนี้นี่แหละค่ะเราเคยนำมาเสนอกับคุณผู้ชมแล้วนะคะว่าน้ำนั้นเจิ่งนองเลยแล้วก็ไร้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลด้วยไม่มีผู้ใดออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ซ่อมแซมทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหนำซ้ำยังทำให้รถติดอีกด้วยค่ะและยิ่งถ้าคนที่ไม่ชินทางขับไปเส้นนั้นน้ำก็ขังอยู่ไม่รู้ว่าพื้นผิวการจราจรนั้นพังด้วยก็ยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่เลยนะคะเรื่องนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบกันแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับคุณพรพันธ์ศรีกภาค่ะ
ถ้าแก้ต้นเหตุก็คือแก้ให้น้ำไม่ให้ไหล ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ายางมะตอยก็คือปูเต็มให้หมดเลย ยาวไปเลยครับ ถ้ามาปะแล้วมันก็เป็นหลุมอยู่เหมือนเดิม
เสียงจากประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนหลังศูนย์ราชการในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งเป็นเส้นที่ข้ามทางรถไฟ ได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีน้ำซึมออกมาจากท่อใต้ดิน มาขังที่ผิวถนนส่งผลให้เกิดการชำรุดอย่างหนัก ชาวบ้านละแวกนี้บอกว่า ก่อนหน้านี้เห็นน้ำซึมออกมาแบบนี้2 เดือนแล้ว ซึ่งถนนเส้นนี้มีรถผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าก่อนไปทำงาน และช่วงเย็นหลังเลิกงาน รถก็จะติดกันเป็นแพยาว เนื่องจากต้องชะลอความเร็วตรงจุดดังกล่าว
ยิ่งเพิ่มให้ติดครับ ปกติก็ติดอยู่แล้วเพราะมันเป็นคอขวดไง นะครับ ยิ่งมาเจอรถวิ่งมาแล้วก็ต้องชะลอหลุมอ่ะ ถ้าเจอหลุมปุ๊บเขาก็เบรก เอาไปมารถหลังติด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 กันยาวเลย
ทีมข่าวได้สอบถามไปยังเทศบาลนครขอนแก่นถึงกรณีนี้ ทราบว่าน้ำที่ซึมออกมาจากการชำรุดของท่อน้ำดิบ เป็นของกรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัย หรือค่ายร8 จึงได้เข้าสอบถามกับพันเอกสวราชแสงผล ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัย โดยได้เปิดเผยว่าทางค่ายได้มีการต่อท่อน้ำดิบมาจากมณฑลทหารบกที่ 23 เพื่อนำมาผลิตน้ำประปาในค่ายร8 เป็นระยะทางกว่า 11.8 กิโลเมตร ซึ่งท่อที่ใช้มีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 50 ปี ทำให้อาจจะเกิดการชำรุดตามจุดต่างๆ โดยทางค่ายจะเร่งดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในจุดดังกล่าวที่มีการร้องเรียนเข้ามา
ก็ได้พยายามแก้ไข มาโดยลำดับนะครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่ตรงจุดไหนที่มันแตกเนี่ย แล้วมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของหมายถึงของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามใกล้เคียงพื้นที่เนี่ยเราก็จะรีบเข้าไปแก้ไข
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนเข้ามานะคะ ก็คือถนนเส้นทางเข้าค่ายร8ค่ะ ซึ่งประสบปัญหาเดียวกันค่ะ คือมีน้ำซึมออกมาทำให้ผิวถนนชำรุดทั้งสองข้าง รถที่ผ่านไปมาต้องคอยหลบ และเสี่ยงว่าจะเกิดการชนกันขึ้นกับรถที่สวนมาอีกทางค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการร้อยท่อผ่านเพื่อส่งน้ำดิบเข้าไปยังค่ายร8โดยทางค่ายได้หารือกับทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดถึงการแก้ไขปัญหา โดยจะเริ่มซ่อมตั้งแต่ปากซอยที่เป็นแยกไฟแดงเข้ามา เป็นระยะทาง 750 เมตร รวมถึงจะมีการขยายไหลทางออกไปข้างละ 1.5 เมตร โดยมีระยะเวลาดำเนินการ 150 วัน หลังจากลงนามไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานอกจากนี้ทางผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ยังเปิดเผยว่าจะมีโครงการรื้อท่อน้ำที่ต่อมาจากมณฑลทหารบกที่ 23 เปลี่ยนมาใช้กับทางการประปาขอนแก่นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำซึมขึ้นอีก พรพันธ์ศรีกภาศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวี รายงาน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เวลาที่ไปเจอปัญหา หรือว่าเจอความผิดปกติใด ๆ ก็แล้วแต่ถ่ายรูปส่งเข้ามาให้เรานะคะ
ค่ะ
เราก็จะส่งผู้สื่อข่าวไปติดตามตรวจสอบกันหน่อย ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณชะเอมนะคะ ซึ่งได้ร้องเรียนเข้ามาในรายการของเรานะคะ ว่าเหมือนถูกผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ หน้าตาดีแล้วก็เหมือนหลอกเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณชะเอมนะคะ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ คุณชะเอมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณชะเอม
ค่ะ ก็คือว่าผู้ชายคนนี้อะค่ะเขาจะชอบ add หาสาวๆอะค่ะ แล้วมีวันหนึ่งคือเขา
อืม
add บ่อยมากนะคะในวันวันเดียวกัน ก็เลยรับ add ไปคุยกันได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เริ่มบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของผับอยู่ที่ชลบุรีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มคุยให้ฟังว่าตัวเองทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มชวนลงทุนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แอบอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นหลานเจ้าของธนาคารกรุงเทพอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรา
ก็จะบอกว่าคะ
อือฮึ ค่ะแล้วแต่ว่าเรานี่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคะแค่มา add แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ไม่เคยรู้จักเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
แล้วทีนี้ก็สังเกตดูอะค่ะ เวลาเขาคุยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาชื่อนายพอเพียง
ค่ะ
นามสกุลโสภณพานิชเองอะค่ะ
นามสกุลคนดังด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ทีนี้ เวลาเขาพูดถึงการเปิดผับเนี่ยเขาจะบอกว่าที่ผับของเขาจะไม่รับเงินสดเลย
อืม
ค่ะจะรับเฉพาะบัตรเครดิต ทีนี้ก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่าเอ๊ะปกติเนี่ยถ้าผับที่ดังๆเนี่ยเขาก็น่าจะรับทั้งเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตมันคือมันฟังแล้วดูมันแปลกๆดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอเอาชื่อเขาอะค่ะลองไปเช็คดู ก็ลอง search ในเน็ตก็ไม่เจอค่ะว่าเอ๊ะพอเพียงโสพลพาณิชย์นี่มันเหมือนมันไม่มีตัวตนนะคะ
อืมเราก็เริ่มจะเอะใจแล้ว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มคุยถึงเรื่อง การลงทุนมาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พยายามจะโน้มน้าวให้โอนตังไปให้อะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็พอดีว่าก็บอกเขาว่าเอ๊ะเนี่ยเขามีตัวตนจริงไหมอยากนัดเจออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะลงทุนกัน แล้วเขาก็ปฏิเสธในการที่จะเจอทุกครั้งอะค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
เขาจะคุยทางโทรศัพท์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเงินเนี่ยต้องการแต่ว่าถ้าให้มาเจอตัวเนี่ยไม่เอา
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้วเราทำยังไงต่อคะ
บอกว่าให้ลองคุย FaceTime ก็ไม่ยอมอะค่ะ
ค่ะไม่กล้าเปิดเผยโฉมหน้าตัวเองด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็จะอ้างว่า เป็นรูปถ่ายแทนได้ไหมอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ และรูปถ่ายนี่เป็นรูปตัวจริงของเขาเลยหรือเปล่าคะ
เคยมีเพื่อนเข้าไปดูอะค่ะว่าผู้ชายที่เขาใช้โปรไฟล์อยู่เนี่ยเป็นนักร้องอยู่ที่ตำนานชลที่พัทยาค่ะ
อื
อืมก็คือมีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะ
ม
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ เริ่ม มีปัญหากันเริ่มที่จะไม่เชื่อเขาเรื่องที่เขามีตัวตนจริงอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้นค่ะ ก็มีการโพสต์ว่ากันด่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นนักร้องจริงอยู่ที่
อา
ชลบุรีตรงพัทยาจริงๆอะค่ะ
ค่ะไม่ได้เป็นเจ้าของผับหรือว่าลูกนายธนาคารแต่อย่างใด
ค่ะ
ไม่ค่ะเขาก็ยังไม่ยอมรับตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของผับแต่
อืม อ๋อตรงนี้ยังโกหกต่อไปด้วย ค่ะ
ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแถไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วไงต่อคะ
ก็ตอนนี้ก็ คือหมายถึงนัดเจอกันบอกว่าเนี่ยเราตอนนี้เราแจ้งความแล้วนะเพราะว่า เขา มาก็คือทำให้เราเสียหายหลังจากที่เราไม่โอนตังค์ให้เขาอะค่ะ
อืมเขาทำยังไงบ้างคะคุณชะเอม
ก็คือหลังจากที่ไม่ยอมโอนตังค์ให้เขาก็โพสต์ด่าเสียหายเราว่าเราเป็น
ค่ะ
อืม
คน ไปทำนู่นนี่เขาคือไปยุ่งกับเขาเองค่ะแล้วก็ว่าเราทำงานอาชีพที่มันไม่ดีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กล่าวหาค่ะ
เป็นเงินจำนวนเท่าไรอะคะที่เขาให้เราโอนไปให้อะค่ะ
ก็คือตอนแรกๆเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดลงทุนกับเขา1 ล้านเริ่มต้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็เอ๊ะแปลกใจว่าถ้าเกิดทำเป็นผับ
เริ่มต้นหลักล้านเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นก็น่าจะใช้ตังค์ที่มันเยอะกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็แปลกๆอยู่อะค่ะ
ค่ะ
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 ล้านหนึ่งเลยใช่ไหมคะที่เขาจะให้เราโอนไปแต่เราไม่ได้โอน
แรกๆเขาบอกว่าเนี่ยก็คือร้านแต่ว่าเราสามารถเข้าไป ดูแลกิจการสามารถที่แบบเขาจะแบ่งส่วนต่างได้ให้เราเยอะอะค่ะอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนกับ
อืม
ทำให้เลือก ได้ประโยชน์เนี่ยทำแบบเหมือนกับชักจูงให้เราได้ให้เยอะที่สุดอะค่ะ
ค่ะแล้วเขาได้ให้เลขที่บัญชีกับการโอนมาไหมคะ
ตรงนี้เขาให้มาค่ะแต่ว่าตอนที่นั้นคือแบบว่าไม่ได้เซฟไว้เสียดายมากเลยอะค่ะ
อื ม
อืม แล้ว
เพราะ
อืม
เรามา
ปกติเขาจะคุยโทรศัพท์มากกว่าเวลาคุยเรื่องเงินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเอะใจตรงไหนคะที่ว่ามันน่าจะแปลกๆหรือว่าถูกหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบังเอิญมันมีเฟซเพิ่มขึ้นมาอีก2เฟซซึ่งเป็น รูปของผู้ชายคนเดียวกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทีนี้ก็คือก็ลอง add ลองเข้าไปคุยดู ว่า ใช่คนเดียวกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าใช่ไหมคะ
แล้วก็ค่ะ
ใช่ไหมคะคนเดียวกันหรือเปล่า
ก็คือในเฟซตัว2อันเนี่ยนะคะก็คือเป็นรูปนักร้องเหมือนกันเลยอะค่ะ
อืม
อืม
แต่เขาจะบอกว่าเขาอยู่กันคนละที่ อีกคนนึงก็บอกอีกทำงานอีกแบบนึงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
รูปเดียวกันหน้าเดียวกันแต่พูดไม่เหมือนกันละ
ใช่ใช่ก็เลยเริ่มแปลกใจแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณชะเอมนี่ใช้ตัวเองโปรไฟล์ตัวเองตลอดไหมคะหรือว่าใช้ของเพื่อน
ใช้ตลอดเลยค่ะ
อืมแล้วเขาไม่เอะใจเลยใช่ไหมคะว่าเราเข้าไปดูทั้งสองโปรไฟล์
คือหลังจากที่ พยายามที่จะคุยเริ่มตอนนั้นเริ่มจะเหมือนกับจะไว้ใจกันละ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่ง ก็เลยแลกเฟซกันนะคะรหัสกัน
อื
แล้วเข้าไปดูเนี่ยเฟซ
ม
ตัวที่เราสงสัยเขาจะบล็อกไปหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกเราว่าเนี่ยมีคนมาปลอมเฟซเขานะชื่อ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะส่งหลักฐานตรงที่ เขาปลอมเฟซไปให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ค่ะระยะเวลาที่คุยกันตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนที่เขาบอกให้เราโอนเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่ามีไหมสัก300,000อย่างเงี้ยค่ะก็โอนมาให้ก่อนไหม
อ๋อ อืมก็คือเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนแต่ว่าเราสนิทสนมกันมากแค่ไหนคุยกันกี่อาทิตย์กี่เดือนหรือว่ายังไงถึงได้เริ่มต้นคุยกันเรื่องเงินเนี่ยคะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณเกือบ2 เดือนนะคะก็คือเขาจะใช้วิธีแบบโน้มน้าวในการแบบโทรมาจีบมาคุยว่า
โอ้ อืม
ถามนู่นนี่นั่นเราห่วงใยเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น่ะ 2
ค่ะ
แล้วเขาคิดว่าคุณชะเอมเนี่ยค่อนข้างมีเงินใช่ไหมคะ
เดือนกว่า
หรือว่าเราบ่งบอกฐานะตัวเองไปบ้างหรือเปล่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะให้ขอเราเป็นหลักแสนหลักล้านขนาดเนี้ยค่ะ
พอดี คือมีช่วงนั้นที่เชเอมทำงานเป็นตัวแทนของการทำพวกเวชสำอางอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีรายได้ค่อนข้างที่จะสูงอยู่อะค่ะ
อืม
ก็คือจากคอมจากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวล่อเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ในการที่ ค่ะ
ค่ะพอไปแจ้งความเอาไว้แล้วเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างคะจะช่วยติดตามได้ยังไงบ้างตอนนี้
ก็คือพอแจ้งความเสร็จนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแล้วก็คือผู้ชายคนเนี้ย เป็นคนเดียวกันกับคนที่เปิดเฟซที่เราสงสัยอะค่ะ อีกสองเฟซตามหลังที่เราไปเริ่มเอะใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับเขาปกปิดก็คือบล็อกเฉพาะเหยื่อที่เขาต้องการก็คุยด้วยอะค่ะแล้วเขาไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวอะค่ะ
อื ม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็น่าจะมีอีกหลายคนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ ก็เตือนกันไว้นะคะหน้าตาอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้เนาะเดี๋ยวรู้ตัวนะคะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นกฎหมายใหม่อะค่ะ
อืม
ก็
เรื่องของอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าถือว่ายังไม่มีความผิดเปล่าคะถ้าแบบนี้
เขาบอกว่าต้อง
ก็ต้องรอติดตามก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณเจเอมด้วยนะคะที่มาเล่ารูปแบบให้เราได้ฟังกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บางทีผู้หญิงสวยๆก็เป็นภัยเหมือนกันนะและยิ่งถ้าทำงานดูมีเงินเข้ามีเงินออกมีรายได้ธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพนั้นเลือกบุคคลเหล่านี้ไปเป็นเหยื่อได้แต่ยังโชคดีนะคะที่รู้ตัวทันแล้วก็ไม่ได้โอนเงินให้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องที่แอบอ้างอันนี้ก็น่าจะเอาผิดได้นะบอกว่าเป็นลูกหลานนายธนาคารใหญ่โต
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปอ้างใช้นามสกุลเขาด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูต่อกันเนาะ
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนดีไหมคะ
อะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเราพาคุณผู้ชมกลับมาดูเหตุการณ์ที่มีอาจารย์ค่ะล่อลวงนักศึกษาบอกว่าถ้ามาร่วมหลับนอนด้วยแล้วจะให้แลกเกรด
ได้ค่ะ
A เลยรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ